ห้วยมาแต่ไสน่ะ
เอ้า ก็ออกไปซื้อสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงล่ะเนาะ ยาสีฟันแอตาแซนของพ่อกันนี่เด้ 0856471234 เอาไปซื้อมาให้แล้วนี่
ใส่ละเงินทอนเด้สั่น
เงินทอนหยังพ่อ พ่อให้1,000เดียวหนึ่งมันมาสิพอ เบิ่งดูหอยอยู่แฮนรถพุ่นอิหยังแหน่เจ้าว่า เงินเหลือ500ก็ซื้อหมู ซื้อไข่ ซื้อผัก ซื้อมาม่าหะเด้
ได้ซ้ำเนี่ย
โอ๊ย ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ปาดมันก็ใส่เงินเปลืองเถอะวะเงิน500ได้หน่อยๆนึง
โอ้ยก็ลองเพิ่นไปซื้อเบิ่งแหน่ซุมื้อนี่เงิน500มันสิได้อิหยังคราวเดียวเท่านั้นตั่ว
เออเอาซั่นเอาสมัยตะกี้หั่นนะมีเงิน100เดียวซื้อได้เบิดซุอย่างเด้คุมื้อนี่มีแต่แนวแพงๆเนาะ
ซื้ออิหยังแหน่เดี๋ยวนี้ เงิน100เดียวคือจั่งว่าได้หลายอย่างแท้
มึงฟังเด้อสมัยกูเป็นเด็กน้อยนั่นน้ำปลาขวดละ3 บาทเอาขวดแรกเอา
บ่
หมูนี่กิโลละ60นึงเห็นบ่ปลาทูนี่เข่งละ4 บาทเอาเข่งมาแลกเอา
พุ่นน่ะก็แม่นแล้วสมัยตะกี้แหม
บักถั่วมึงซื้อมา20 บาทนี่กูซื้อกำละบาทผักมี4ใบบ่นี่7กำ5 บาทกูซื้อนั่นเงิน100ได้ฮอดหมูได้ฮอดบักถั่วได้ฮอดมาม่าปลากระป๋องก็ได้มะเขือมักแตงว่านั่นโอ้ยหอบมา
ก็สิแม่นความเจ้าว่าน่ะแหล้วซุมื้อนี้เจ้าซื้อได้อยู่บ่
ซุมื้อนี่ก็ซื้อได้คันเขาขายทอเก่านั่น
โอ้ยก็ว่าไปเนาะเจ้าซื้อบ่ได้ดอก เจ้าอย่ามาเว้า
สิแม่นจะดอกว่าเพราะว่าซุมื้อนี่กล้องวงจรปิดมันหลายเนาะ
นั่นแหล้วฮึ ซุมื้อนี้กล้องวงจรปิดมันหลาย
เออ
โอ้ย
คันสมัยตะกี้นี่ห้วยกูหอบมาหมดแล้วเบิ่งบ่ทันกูก็ใส่ถุงโลดเด้ซาวใส่ซาวใส่เด้งกันให้เลยบายรถได้ฮอดบ้านมับซุมื้อนี่คือสิเฮ็ดบ่ได้แล้วล่ะ
มันเป็นหยังล่ะพ่อ
กล้องวงจรปิดมันหลายหั่นแหล้ว
โอ้ย ก็ย้อนเจ้าซื้อได้หลายอย่างแหมเนาะ มือเจ้าไว ตาไว แม่ค้าเขาก็คิดเงินบ่ทันล่ะเนาะ
เออซาวใส่ซาวใส่เด้งกันให้เลยบายรถได้ฮอดบ้านมับ
โอ๊ย
ไอ้เสี่ยงดู ข้าวนาเฮาคือล่มหลายแท้มื้อนี้ตายตายกูตาย แอวกูสิบ่กิ่วซะบ่น้อบัดนี้น้อ มื้อก่อนยังตั้งอยู่ มื้อนี้ละเมบแล้ววะนี่แหม
เออ หัวลมออกเด้ ของเขาเจ้าอยู่พุ่นก็แฮงคักกว่าเฮาตัวล่มละนาวเลย จักไผสิเป็นไผละบาดนี่ยามมื้อแลงมาผู้ใดก็ถามหาแต่สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง เพิ่นค่ายขาเพิ่นว่ายาสีฟันแอตตาแซนสูตรกรีนที่หมู่นั่น
แม่นอยู่ดอกข้อยย่างมาวั่งหั้นแม่ใหญ่ศรีก็ฮ้องใส่อยู่เดะ เอาสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงมาส่งกูแหน่เด้อนาง จักสิไปเอาไสมาส่งเพิ่นเนาะ แนวเจ้าของบ่ได้ขายแหม
เอ้าก็บอกเขาเจ้าโทรไปสั่งเอาโลดแล้ว ฟังวิทยุอยู่ซุมื้ออยู่แหม 0856471234 หั่นเด้ เขามาส่งฮอดบ้านพู้นตั่ว สิไปท่าพ่อใหญ่ฮีโน่ ยามใดเลาสิกายมาบัดนี้
ข่อยก็ว่าจั่งซั้นละโอ้ย เจ็บแอวเด้บัดนี้
นั่นแหล้ว ข้อยบอกให้ใช้รถเกี่ยว รถเกี่ยว ก็บ่เชื่อกันเว้ย
โอ้ย ท่าเขาเจ้าบ่ได้ดอกคิวมันหลาย ซั่วสิมาฮอดเฮาข้าวสิบ่กรอบก่อนซะบ่ เกี่ยวเล่นไปนี่ละ
ปีกายเข้าแถวนี่มันก็ล่มเด้ ข้อยสังเกตเบิ่ง ปีใดปีใดก็ล่มจากนี่ไปพุ้นล่ะ มันเป็นทางล่มบ่เหรอ ปีหน้าเฮาจกสาเนาะ หม่องนี่แหม
โอ้ย จกสาสิเอาเงินไสมาจก
ห่วย จกสามันก็ได้กินปลาเด้ล่ะ ทางนอกหั่นจกอ้อมเลย เป็นคูเลย ปล่อยปลาลงซั่นตั่ว
เอาไปเอามานาข่อยสิได้เลี้ยงปลาเบิดบัดนี้ สิมาจกสาหม่องนี้ สิไปจกรอบอีก บ่ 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 มันสิมูลหมด นามูลนามังอีพ่ออีแม่แบ่งให้ สิไปเฮ็ดหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เจ้าอย่ามาโครงการหลายหลายเด้ นาข่อยเด้นี่
พวน ก็ฮู้อยู่ว่านาเจ้าหั่น ข่อยก็สิบ่นำกันนี่บ่
มานำกันจั่งใด มูลมังพ่อแม่ข่อย สวนยางนั่นก็ของข่อย เฮือนนั่นก็ของข่อย นานี่ก็ของข่อยแหม เจ้าสิมาว่านำกันจั่งใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย หนอปอบมึงเอ้ย กูหวังดีปานใดก็บ่ดีตั่วนี่
เจ้าสิมีหยัง มีแต่โตโคโลหั่นตั่ว
พวน สวนยางก็ของเจ้าแม่นบ่
แม่น
เฮือนซานหมู่นั่นก็ของเจ้าแม่นบ่
เออ
ละนานี่ก็ของเจ้าอีก
แน่นอน เป็นหยัง
ก็ซั่นข้าวล่มนี่มึงก็เกี่ยวเอาซะเด้อ นามึง
เนาะ นาข่อยให้ข่อยเกี่ยวเอา
ตั๋ว มูลมึงแหม เกี่ยวเอาโลดเด้อ ขึ้นเถียงก่อน
โอ้ย เฒ่าห่า เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้
ขึ้นไปนอนเว็นอยู่เทิงเถียงพู้นแหล้ว นาไผก็เฮ็ดเอาโลดเด้อ กูบ่ต้องบ่บายนำดอก เกรงใจวะ เบิ่งเอาเลย มูลมึง
ห่วย ไอ้เสียงดู มาแม่ ไผสิเกี่ยวซอยข่อยบัดนี้ ข่อยเว้าเล่นซื่อๆ ได้ล่ะ นาก็สิบ่นานำกันนั่นบ่ เจ้าสิขุดสาเจ้าก็มาเบิ่งเอาละแม่
บ่ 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 เซาอยากกินแล้วละปาน ซื้อตลาดเอา นอนอยู่เถียงพู้นละ สำบายใจดีวะ
โอ้ย เฒ่าห่านี่แหม ตาย กูตายบัดนี้ อย่าว่าเด้อ สิได้เกี่ยวข้าวล่มผู้เดียว อัน อยู่ไสก็หือ เบอร์รถเกี่ยวข้าวนั่น ไอ้เสียงดู
ฮัลโหล ฮัลโหล
แม่นหยังจะโทรมาหาข่อยอีหยังอีก ข่อยก็บอกแล้วเด้ว่าเงินบ่มี ข่อยบ่มีให้เจ้ายืมดอก
เอา ข่อยบ่ได้โทรมายืมเงิน มันผ่านมาหลายมื้อแล้วก็พอมีอยู่ ส่งสินค้า ส่งน้ำสาหร่ายแดง สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง ยาสีฟันแอตตาแซน 0856471234 ก็พอได้ใช้อยู่ บ่ยากดอก
เจ้าโทรมาหาข่อยเฮ็ดหยังนี่
เอา ข่อยก็คิดฮอดเจ้าเนาะ
ฮึ คิดฮอดข่อยว่าติ เฮาก็หย่ากันไปพอแฮงแล้ว เจ้าสิโทรมาหยังอีก
เจ้าฟังข่อยเด้อ การอยู่ผู้เดียว หรือคนที่เป็นโรคที่เรียกว่าขาดความมีแฮงนี่ มันมีความเสี่ยงที่สิเป็นโรคร้ายอยู่ 2-3 โรคพู้นเด้ เจ้าฮู้บ่
เฮ้ย เป็นโรคหยังแน่น้อ
หนึ่ง คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นโรคที่บ่ค่อยได้ออกกำลังกาย หรือขาดความมีแฮง มันก็คือโรคซึมเศร้า เว้าอยู่ผู้เดียว เอออออยู่ผู้เดียว ก็โทรมาหาเจ้านี่ เจ้าก็เว้านำข่อยแหน่แหม ข่อยเป็นห่วงเจ้าเด้นี่
พ่วน ข่อยบ่ได้ปัญญาอ่อนปานนั้นดอก เจ้าอย่ามาตั๋วข่อยเถาะ
และโรคที่สองก็คือโรคหลงๆ ลืมๆ ฮู้จักบ่ หรือที่เรียกว่าอัลไซเมอร์นั่น มันสิเฮ็ดให้เจ้าหลงหน้าหลงหลังเด้
โอ้ย ข่อยบ่ได้แก่บ่ได้เฒ่าปานนั้นดอก เจ้าอย่ามาหาเรื่องเว้ากับข่อย
เออ แล้วโรคที่สามนี่ก็คือโรคอีหยังวะ เมื่อกี้ว่าจะว่าโรคหยังเหรอ โอ้ยเนาะ กูก็ได้เนาะ มันอยู่มอๆ นี่ล่ะ แต่ว่าคิดบ่ออกว่ะ โอ้ยเนาะ กูซังเจ้าของเด้บาดนี้
นั่นล่ะ เจ้าจะว่าแต่ข่อย เจ้าหั่นนะ หลงนะ
ฮัลโหล เออ ว่าจังได๋ เอ้า เจ้าโทรมาหาข่อยบ่นี่
บ่แล้ว เจ้าตั๋วโทรมาหาข่อยแหม
เอ้า กูโทรมาหามึงแต่ยามใด โอ้ยเนาะ กูซังเจ้าของเด้บาดนี้ พ่อใหญ่สา พ่อใหญ่สา
ว้าย ฮ้องหยังแฮงแท้เดี๋ยวนี้ พี้ นอนอยู่เปกกบักม่วงพี้
เอ้า อยู่นี่ก็บ่บอกเนาะ โอ้ย ว่าเป็นอยู่ในบ้านแหม
แม่นหยัง เขาเจ้าโทรมาสั่งน้ำสาหร่ายแดงบ่ ข่อยฟังวิทยุอยู่นี่หลายสายแล้วเด้ล่ะ 0856471234 หั่น
ว่าอันนั้นมันเขตอื่นดอก มันบ่แม่นเขตเฮา
โอ้ ซั่นบ่
เจ้าไปหยังก็นอนสบายแท้เดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปทางไหนบ่
บ่ได้ไปไสแล้ว ก็นอนเล่นอยู่นี่แหละ แนวคนผู้เดียวเนาะ
เอ้า กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
กินละเด้ กับป่น
ว้าย คือกินง่ายแท้วะ
ว้าย มันบ่มีไผเฮ็ดให้กินเด้ คนบ่มีลูกมีเมียเนาะ
เออ อยู่คือเจ้านี่ก็สบายเด้ล่ะเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาล่ะก็ได้ เป็นตาอิจฉาเจ้าเว้ย อยู่เฮือนข่อยน่ะนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่น ว่าแม่นสงครามเอาโลด
อันตั๋วมันม่วนแหม บ่เหงาเด้ล่ะ อยู่คือข่อยมันละเงียบแท้ได้ บางเทื่อก็คิดอยู่เด้พ่อใหญ่ฮิโนะ
ห้อย คิดว่าจังได๋เดี๋ยวนี้
เทื่อเจ้าของนอนไปหลับไป แล้วก็ตายไปเลยนี่ สิมีผู้ใดมาเห็นอยู่บ่ แม่นบ่เจ้าว่า
ห้อย ว่าไปเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ
ว้าย อีหลีหั่นแหล้ว บางเทื่อก็อยากมีอยู่เด้คนฮู้ใจ คนมาอยู่เคียงข้างนี่
อะบุย แม่นอีหลีนี่บ่
เออ คิดฮอดยามเจ้าของเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหวา นอกจากเจ้าแล้ว ข้อยก็อยากให้มีผู้อื่นมาถามข่าวถามคราวอยู่ได้ อยากให้ผู้นั้นมาถาม อยากให้ผู้นี้แวะมาถาม
ถามว่าจังได๋เดี๋ยวนี้
ถามว่า มื้อแลงแก้บ่
แต่เห็นใจเนาะ มื้อแลงแก้บ่
เออ
โอ้ยเนาะ
เอ้าบ่มีหมู่เว้ยอยู่ผู้เดียวมันก็เหงาแหมมีบ่น้อมื้อนี้คนสิมาถามบ่ต้องเป็นห่วงกูดอกว่ากูสิสบายบ่สบายหั่น
ไปไปสันเฮาไป
ฮะไปไสล่ะ
หาแก้นตัว
เออว่าสันแน่แม่เว้ย ว้ายลุกทันที <laughs> บางเทื่อก็อยากมีอยู่ได้คนหูใจทางใดทางใดไปไปไป
ว้ายคือกินง่ายแต่ว่า
ว้ายได้หยังกินแลงน้อยายข้องเอ้ย
โอ้ย จักละพ่อใหญ่สา ค่ำมาแลงมาจักสิกินหยังดอก คิดบ่พ้อมื้อใดก็ได้แม่นหยังถุงอีหยังหั่นแนวกินบ่
โอ้สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงกับยาสีฟันแอตตาแซนสูตรกินที่เจ้าสั่งบ่แม่นบ่เพราะยังฮิโนฝากมาให้นี่
เออ แม่นอยู่ข่อยก็ลืมตัวล่ะ โทรไปบอกเลามื้อเช้านี่ 0856471234 นั่น ว่าแม่นเลาสิมาส่งแหม ฝากมานำเจ้าซั่นบ่
เออไปเฮือนเล่าพอดีเราก็เลยฝากมา
แม่นหยังล่ะอันนั้นเนื้อหรืออีหยัง
โอ้ยซื้อหมูว่าสิเอาไปลาบไปซุ่มเขาแล้งกันเด้อเฮาเด้อมีหมูกินตัวมันจังแซ่บ
เด็กน้อยก็ชวนไปกินอยู่เนื้อย่างนั่นข่อยละบ่ไปนำเขาข่อยกินบ่เป็น
เออกินบ่เป็นก็ไปกินลาบหมูนำกันพี่แล้วเนื้อย่างมันก็หลายอย่างเด้ล่ะคือบ่ไปนำเขาสั่นมันจังบ่ได้เฮ็ดแม่
จักเป็นจั่งใดดอก มันบ่มีเงินแหมข่อยยอมอยู่เด็กน้อยซุมื้อนี่จักไปกินอันนั้นไปกินอันนี้บุฟเฟ่ต์เขาเทื่อละ500 600พู้นข่อยเบิ่งข่อยละเสียดายเงินนำเขาแหมใช้เงินบ่เป็นโอ้ยสิ้นเปลืองคักหัวละ200 300กินได้ผู้เดียวหนึ่ง
เอ้าก็ราคาเขาก็ตั้งไว้จังซั่นเนาะเจ้าอยากกินอีหยังเจ้าก็กินละแม่ไปว่าสิ้นเปลืองเฮ็ดหยังมีก็ซื้อกินตัวอยากแม่
โอ้ย200 300ได้กินผู้เดียวหนึ่งข่อยไปซอยงานเขาใส่ซอง100เดียวได้กินเบิดเฮือน
โอ้เฮ้อ ใส่ซองร้อยเดียวได้กินเบิดเฮือน
เออ มันมาสิอึดแนวอย่างแนวกินนั่น
แม่มึงบาดนี่
คุ้มค่ากว่ากันบักหลายหนึ่ง
ว้ายแม่นความเล่าได้ล่ะเนาะ
คันใส่200 300ซ้ำไปกินบุฟเฟ่ต์นั่นเฮ้ยสิบ่ได้กินเบิดคุ้มพุ่นบ่คันข่อยไป
ว้าย ได้กินเบิดคุ้ม
หวยลองเบิ่งซะแล้วซาเล้งก็มีสิบ่เต็มรถข่อยพุ่นบ่ เฮ็ดอีหยังบ่รู้จักคุณค่าของเงินเลยเด็กน้อยซุมื้อนี่เซาๆ
ว้ายงอมงอมเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ฮิโน
โอ้ยถ่ายคลิปแล้วว่าสิโพสต์
โอ้เฮ็ดเลี้ยวบ่
เออ <laughs> เฮ็ดเหรียญน้ำเขาเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้เป็นจังไดล่ะผู้ติดตามหลายอยู่บ่
หลายอยู่10 คน
โอ้ว้าย 10 คน
เออ
โอ้หลายพะนะ
เอาคนเฮ็ดใหม่เนาะ
โอ้ยขี้ไล่โพดเบิ่งข่อยนี่
เราจะคนละเจ้า
ดับได้แล้ว50
โอ้เอา โอ้ยเนาะบ่ลื่นกันหลายดอกเดี๋ยวข่อยกระทานพ่อใหญ่สา
เออเว้าพื้นเฮ็ดเลี้ยวเด้อข่อยมีคลิปตัวอย่างให้เจ้าเบิ่งเจ้าสิเกิดแรงบันดาลใจอย่างไงเลย
ใส่เอามาเบิ่งดูมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ตัวอย่างการเฮ็ดเลี้ยวทอดไข่จังใดจังได้วิวเป็นล้าน
ใส่
นี่เด้นี่เด้
ว่ามาละน่าสนใจเว้ย
เบิ่งแน่นี่เขาทอดไข่ซื่อๆเขาได้ล้านสองผุนคนเบิ่งอ้าวเบิ่งให้เต็มตา
มีมึงนี่ โอ้ยกะสมพ่อดอก
<laughs> เป็นจังไดล่ะเจ้าว่า
โอ้ยเนาะจักสิว่าจังไดเนาะผู้บักขาวหนึ่ง
นั่นแล้วว่ามันใส่ฮอดสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงคุณบ่ดีบ่ดีกินฮอดเลอฟ้าผู้เด้นี่ 0856471234 เจ้าคิดว่าจังไดเอา
จะสิขึ้นว่าจังไดแล้วเนาะแนวห้องก็บ่มีนมคือเขาแหม
สวยงามกันยังวะ
เมื่อกี้เขาบ่ได้แนมเบิ่งฮอดหม้อกระทะทอดไข่เด้
คนเบิ่งล้านหนึ่งพุ่นของข่อยต้อง 8-9 แสนเทื่อนี่ล่ะ
ฮะเอา <laughs> เจ้าเบิ่ง800,000เทื่อ
เออเหลือนั่นก็จงไว้ให้เจ้าหั่นเด้สิบ่ได้เติมอีกจักล้านอยู่บ่
เนาะ โอ้คือโพดแท้วะจะมันเขาหาง่ายหาได้คักซะหายอดวิวแหม
ก็จังว่าเบิ่งไว้เป็นตัวอย่างวิธีเฮ็ดนั่นเสี่ยวหลายปานได้ยอดวิว <laughs> เอามาพี่ก็อีกผู้หนึ่งแล้วง้อมง้อมอยู่กับโทรศัพท์หั่นล่ะเนาะ
โอ้ยมันหยังล่ะพ่อใหญ่สาไปอีหยังเดี๋ยวนี้
ฉีดละบ่บุญมาฟาดโกหั่นคือสบายใจเฉิบอยู่แท้
เอาพ่อใหญ่เหี่ยวเราไปฉีดแล้วเด้เมื่อวานนี่ 0856471234 โทรสั่งปึ๊บเขาก็มาส่งปั๊บเลยเด้ล่ะ
เออถ้าเบิ่งโลดบาดนี้อีก 7-8 มื้อมันก็เขียวตึบขึ้นเท่านั้นแล้วแม่นเฮ็ดอีหยังก็เดี๋ยวนี้คือก้มซองก้มซองอยู่แท้
กำลังหาคอนเทนต์ว่าสิถ่ายคลิปลงอยู่นี่นะ
เออได้หลายปานใดล่ะผู้ติดตามหั่นยอดวิวขึ้นละบ่
ได้128คนผู้ติดตามนั่น
โอ้หลายก็ข่อยพุ่นตัวนี่
หลายก็ยังบ่ผ่านดอกโฆษณาก็ยังบ่เข้าคือเขาเฮ็ดจังไดมันยังสิได้คนเบิ่งเป็นล้านคือเขาเจ้าเหรอบอกข่อยแหน่พ่อใหญ่สา
โอ้ยเจ้าบ่ใส่หัวเว้ยเข้าไปเบิ่งในแม้คลิปเดียวเขาเฮ็ดให้เบิ่งหั่นตัวใดยอดวิวหลายๆเฮาก็เลียนแบบเลยเบิ่งข่อยสิเปิดให้เบิ่งนี่นี่เด้อีอันนี้มันได้ล้านวิวเจ้าเบิ่งดูภาษาขนหญ้าให้งัวซื่อๆ
ห่วยคันว่าขนหญ้าเขาก็เฮ็ดได้อยู่
มันสิได้คือเขาอยู่บ่ใส่เกิบบูท
สบาย
ใส่เสื้อกล้ามหัดนม
สบาย
ใส่กางเกงยีนขาสั้นจำดาก
สบายว้าย ใส่กางเกงยีนขาสั้นจำดาก
เออ
เอ้ย โอ้ยเนาะบ่มีอันอื่นบ่อันที่เฮ็ดง่ายๆได้ไหมเว้ย
ก็อันนี้ละมันยอดวิวสูงสุดแล้ว
โอ้ยบ่คือดอกบ่คือดอก
เจ้าจะไปถ่ายหน่อไม้ถ่ายเห็ดดูหลายแม่เฮ็ดใกล้ๆเคียงกับเขานี่รับรองพุ่งพรวดเลยคนติดตาม
โอ้ย ข่อยย่านเขาด่าข่อยหั่นนะขาลายดากแหล่ปานใดยังสิมาเปิดให้หมู่เบิ่งอยู่ผู้ติดตามแฮ่งสิลดแล้วลูกข่อยก็สิอยากอายเบิ่งก็สิลดไปอีก
เออก็แล้วแต่เจ้าคิดเบิ่งเอา
โอ้ย